วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาให้อาหารปลากันค่ะ
ดูปลานะคะ ดูปลา ดูปลานะคะ ตัวใหญ่มาก อื้อหือ อู้ตัวใหญ่จริงๆอ่ะ พี่ตัวใหญ่มากเลยนะ อืม อือหือ อือหือ นี่นะคะ นกพิราบ ว้ายปลาดำปลาดำโอ้ พิราบโอ้โอ้โอ้ย
เอาขนมปังเอาขนมปังหย่อน
โอ้ โอ้ตายตายแล้ว ทำยังไงให้มันบินอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ทำไมเยอะจัง
โอ้โห นี่นะคะ มีมากับหญิงป้านะคะ วันนี้ เยอะมาก ตัวดำ ตัวดำกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังให้อาหารปลาค่ะ
ให้สิคะตัวดำโดนปลาลอบทำร้ายเหรอคะ
ใช่แล้ว ดีนะเนี่ยที่พกกระดาษเช็ดชู่มาด้วย
ปลาตัวใหญ่มากนะคะวันนี้
อะไรปลากัดเหรอ
โอ้
ไม่ปลาสะบัดน้ำใส่ นี่ไปแล้ว
ว้าว
ที่เรานายชอบรุนแรงกับเรา